ถือกล้องให้หน่อย สวัสดียามเช้า สวัสดียามเช้าวันเสาร์ ที่สามสี่ วันนี้วัน ความหวังแห่งชาติขอให้ทุกคน มีโชคมีลาภเยอะทุกคน มาชมบรรยากาศยามเช้าอีกแล้ว บรรยากาศยามเช้าครับบรรยากาศยามเช้าวันนี้สงสัยรถไม่ติดแน่ เพราะว่าเทศกาลปีใหม่มา ปีใหม่แล้วขอให้ทุกคนเดินทางไปสวัสดิภาพ เดินทางปลอดภัยกันทุกคน ไปส่งลูกไปทำงาน ตอนเย็นก็ไปรับตอนเช้าก็ไปส่ง อุ้ยเขาถางป่าทางนี้ ถางป่า ลง โอ้โหแดด แดดอ่อนยามเช้า บรรยากาศแสงแดดอ่อนยามเช้า รถโล่งมากเลยรถโล่งมากเลย นี่พาไปเที่ยวต่างจังหวัดหมด เอาเลย อากาศวันเสาร์ทุกคนส่งท้ายปีเก่า เบรกกันทุกคน ขึ้นลูกก็ได้ไม่มีเบรก ใส่ให้อย่างเดียวรถในตำนาน ครับงั้นโทรศัพท์จะไม่ร่วง
ไม่รู้ว่า
เสียวโทรศัพท์ร่วง
ไม่รู้ไม่รู้
ออกออกโทรศัพท์จะไม่โทรศัพท์ไม่ได้เลยคน
ค่ะพี่
วันเสาร์ บรรยากาศวันเสาร์ที่สาม เดือนธันวาคม
ปีใหม่แล้ว
โล่งเลยเก็บของหมดแล้ว ที่หลัง เออ
พ่อไม่เอาเสื้อกันหนาวมา
อืม ไม่หนาวแล้วนะ ซื้อหมูปิ้งข้าวเองเลย
อะ
ลองไหม
ได้หมดพ่อกินเปล่า
ไปกิน
จะอร่อยอ่ะ
ลองดูไม้สองไม้ ลองชิมดู
อ่าอ่าอ่า
ต้องมา ไปซื้อไม้สองไม้โอ้ยกินนี้มามา
เอาไปซื้อดิ
ซื้อเลย ซื้อเลย หมูปิ้งหมูปิ้ง หมูพวงนะทุกคน พวงเท่าไหร่ครับ
พวงละสิบบาทครับ
พวงละสิบบาท หมูพวงทุกคน ข้างทางพวงละสิบบาททุกคน ไม่เอาข้าวเหนียวไปกินด้วยอ่ะ ไม่เอาข้าวเหนียวไปกินด้วย เหรอ โอเคโอเค มาชมแค่นี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าทุกคน บรรยากาศยามเช้าซื้อหมูพวงข้างทาง